สวัสดีครับผมจอห์นลุงเดียนะครับเตรียมมาบ้านน้องหญิงอ้าวอ้าวทำทางครับผม นี่ที่ทางหน้าบ้านรถเยอะนะครับ <laughs> ทำทางนะครับทำทาง ทำทางขึ้นทำทางขึ้น ทำทางขึ้นใหม่ <laughs> นี่เห็นไหมครับผม มันถึง เวลาคัดมันจะแบบนี้ครับผมมันก็เลยต้องครึ่งจอนั่งครับผม มันก็เลยต้องครึ่งจอนะครับ เพื่อกันด้านใน คัดเพื่อให้มันสวยงามนะครับขึ้นลาย นี่เด็กๆก็นอนเบียดกันอยู่แถวนี้ เนาะ ซอยไม่ได้แล้วครับผม ก็ที่ไปไม่ได้ก็คือ เขาฉีดยาด้วยครับผม นี่อัปเดตนะครับเถียงนะให้ดูนะครับผมเนาะ ก่อนจะพักเที่ยงนะครับใกล้เวลาพักเที่ยงแล้ว นะครับ โอ้โหเลยกันน่าดูนะ มันแฉะเนาะ หน้าฝนโอ้ยเรียบร้อย นี่เรามาดูครับด้านหลังไปถึงไหนแล้ว นี่ครับด้านหลัง คือที่มานี้นะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกจนทำไม่ได้นี่ไม่มีคำว่า เสียเวลาครับผมสุดยอดครับ นี่ดูงานครับผม นี่อัปเดตนะครับก่อนปักเตียงนะครับ ลุยกันยังลุยกันเต็มที่ด้วยครับผมจริงจังนะครับผม ทำก็ทำจริงครับฝีมือฝีมือ วางระบบเป็นระบบดีครับผม ต้องยก ยกความดีให้ลูกผีไม่ไม่ได้แล้วครับมันต้องทุกคนรวมด้วยช่วยกันนะครับผมนะไม่ว่าลูกน้องลูกผีนะครับผมเนาะ ทุกอย่างแต่มันเข้ากันได้หมด balance กันได้หมดงานมันก็จะออกมาดีครับผม ไม่ใช่ว่าลูกน้องดีเอาลูกผีงี่เง่า เอาไม่ใช่ว่าลูกผีดีอ่าลูกน้องขี้เกียจต้องเข็นครกขึ้นภูเขากันแบบนี้ มันก็ไม่เดินครับ <laughs> ใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันต้อง smooth balance กันหมด นี่ก็เรียกมืออาชีพครับผมนะก็ทำจริงๆอย่างจังกันคือไม่ใจอวยนะครับผมนะแต่เห็นมาตั้งแต่ทำบ้านลังลังใหญ่นะครับ ก็คือวางแผนก็เป็นระบบคือเขาทำงานนะครับเพื่อเป็นอาชีพเขานะครับผม งานก็มีไม่ขาดครับผม อืม นี่ขนาดกลายเตียงแล้วนะครับ ยกปูนเพื่อจะผสมต่ออีก อืมดูครับ นี่ใจเครื่องผสมนะครับผมนะ เต็มหน้าเลยนะครับผมด้านล่างนะครับถังแป้งนะครับเต็มแล้วครึ่งหนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อครึ่งล่างนะครับกำลังไหลขึ้นปูนอยู่นะครับ นี่ แล้วก็ตอนเช้านะครับปูนมาลงอีกเป็นรอยลูกอีกครับผม นี่เจ้าของมาเน้นแบบนี้คือยิ้มครับผมพอเอกเดินดูก็ยิ้มครับ เสียเงินแล้วก็คือผู้ใดว่าได้งานดีคุณภาพครับ คุ้มค่ากับเม็ดเงินครับ แม่น้อยพอเอกเห็นก็ชื่นใจกับผมงานแบบนี้ นี่สุดยอดครับ ยอมรับครับในความขยันด้วยครับผม นะครับลุยกันทุกคน ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายครับผม นี่เท่าเทียมกันหมดครับเห็นไหมดูขึ้นปูนกับผู้หญิงขึ้นได้เห็นไหมครับผม เท่าเทียมกันหมดครับ นะครับปูนขึ้นปูนเท่าเทียมกันหมดครับ นี่สุดยอดครับ นี่ แผนกผสมกับผสมกับดีกับผสมกับเครื่องเนาะ นี่แดดจ้าแบบนี้ไม่ใช่ว่าดีนะครับตอนบ่ายมีสิทธิ์อีกครับผม แกทำทางขึ้นทางหน้าบ้านด้วยนะครับผมนะครับเพราะหน้าบ้านมันไม่ไม่ไม่ได้วิ่งเลยครับ วิ่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงกว่าเป็นทางเอากล้อง วัสดุอะไรมันจะหงายนะครับผมเนาะ เพราะว่าข้าวแต่ประตูหน้าบ้านนู่นครับผม ตั้งแต่รถมากๆทีนี้มันก้าวยากครับ ก็เลยมาจัดตรงนี้ นี่ เอาทำไรครับเหล็กนี่
นะครับ
เอาทำไร
ทำผัง
อ๋อตีผัง
ร่องครับ
ตีผังกับเหล็กเลยเหรอ
ไหนครับ
ว่าตีผังกับเหล็กเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
ประหยัดประหยัด
<laughs>
ประหยัดและทนทาน
ไม่ผมมองไปว่ามันยากกว่ากว่าไม้ไหมหรือพอๆกัน
ง่ายกว่าครับ
เอาง่ายกว่าอีก
ยาวมันยาวหกเมตร ครับมันไปได้ไกลกว่า
อ๋อเหรอ
ครับ
คือในมุมมองเราเรามองว่าใช้ไม้คือเราใช้ค้อนตะปูไง
ครับ
ก็นึกภาพไม่ออกว่าตีผังกับเหล็กคือเราเราใช้ อะไรยึด
ปูตะปูเหมือนกัน
ตะปูเหมือนกัน
อีกครับ
ตีเนี่ยนะ ดีกว่าเหรอ
ดีกว่าเร็วกว่า
โอ้โหครับผม <laughs> อ๋อ อ๋อเข้าใจครับลุงเดียอ่าแกว่ามันดีกว่าอีกครับผม อืม แล้วใจคนตะปูนี่แหละครับอ๋อ คือเราก็มองนึกภาพแต่ว่าเออเราใช้ไม้ใช่ไหมครับผมตีพัง ไม้คอนตะปู อ๋อนี่แกว่าใจกับเล็กมันดีกว่าอีกนะครับ อืม เสียมันเละนิดเดียวกับงานมันก็เลยเดินช้าหน้าพ้นงานกับต้องทำใจนิด เหนื่อยกันนิดครับผม ประมาณนี้ครับคือเหนื่อยกันสักนิด อ๋อ นี่ก็ถือว่าแดดเปรียงนะครับถือว่าแดดดี ก็อย่าให้แต่ตกมาอีกนะครับผมอย่างน้อยๆบ่ได้สักห้าโมงก็ยังดี อืม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ อัปเดตนะครับปักเตียงนะครับจังก็จังเบี้ยวก็เริ่มจะยึดปักเตียงกันบ้างมั่งเลยนะครับผมนะ โอเคครับแล้วคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมีความคืบหน้าแบบไหนจะอัปเดตให้ดูนะครับ สวัสดีครับผม